สวัสดีครับวันนี้น้องภพมาที่บึงสีไฟจระเข้ยักษ์ใหญ่อยู่ข้างหน้าน้องภพพอดีเลย
ใช่
มาขี่จักรยานเล่นด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวจะขับขึ้นไปดูจระเข้ยักษ์
แต่น้องภพต้องระวังด้วยนะรู้เปล่า นี่เดี๋ยวเรามาจอดตรงนี้ลูก น้องภพครับ
เขากำลังอะไรอยู่
ตอนนี้จระเข้กำลังพ่นควันเลย
มันหนูเอาขึ้นไปตรงนี้ได้ไหม
แล้วก็เย็นด้วย ไปขึ้นตรงนี้ก็ได้ไปค่อยๆเอาขึ้นไปแล้วต้องระวังคนด้วยนะ
นี่หมูเด้ง มีหมู
มีหมูเด้งด้วยเหรอ
นู่นหมูเด้งอยู่ตรงควายเลย
ที่บึงสีไฟอะ ไหนเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
นั่นน่ะ
คนน่ารักอ่ะ
เอายังไงดียังไงดี
มันน่าจะไม่ใช่หมูเด้งแล้วเนี่ยอาจจะเป็นควายก็ได้ลูกควาย
มีลูกควายซึ่งเป็นหน้าหมูเด้งเหรอลูกใช่เหรอ
คือหมูเด้งจริงๆค่ะ
นี่เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูจระเข้ยักษ์แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูหมูเด้งหมูเด้งตัวจริงหรือเปล่า
มันไม่ใช่ แต่ ตัวปลอมเมื่อกี้เห็น
ตัวเก๊
อ๋อตัว
มันเป็นป้าย
ค่ะมันคือฟิวเจอร์บอร์ด
เก่ง ตัวปลอมอ๋อไป
ตรงนี้คนยาก
ค่อยๆขึ้นนี่เราพาเพื่อนมาดูโอ้โห ตรงนี้เป็นลานโล่งเลยอะเพิ่งเคยเห็นเนี่ย เพิ่งมานะเนี่ย นี่เขาเตรียมจัดงานลอยกระทง ใช่ไหม
ใช่
ใช่แล
เฮ้ย้แต่คือตรงนี้เขาก็ทำมานานแล้วแหละ
ว อ๋อเหรอไม่เคยดูสังเกตโอ้ไม่ได้สังเกตทำมาพักหนึ่งแล้วนี่เขาจัดไฟสวยนะถ้าเกิดเดินไปทางนู้นยิ่งสวยนะป้าทางนู้นอะ
อืม เออ
ที่นี่คือบึงสีไฟ ซึ่งน้องภพ นี่น้องภพมาเที่ยวบ่อยมากเพราะว่าบ้านน้องภพอยู่แถวนี้เลย น้องภพครับ
ฮะ
จระเข้กำลังพ่นควันเลยอ้าวโห จระเข้ตาแดง
ที่เราปัดหนูอ่ะ
เย็นนะเนี่ย นี่ตรงนี้คือไอเย็นนะคะเพื่อนๆเนี่ยอู้นี่ดอกข่าสวยมากดอกข่าแล้วก็เขาพ่นไอเย็นออกมาโหต้นไม้มันก็เลยชื้นนะชุ่มชื่น
แม่รอถ่ายตรงนี้นะถึงจะขับออกมา รอถ่ายนะ
อ๋อ จะออกมาจากควันเหรอ
อะไรนะ
ป้าเจอกระทงยักษ์
อะไรนะ
กระทงยักษ์
กระทงยักษ์เขาเตรียมงานลอยกระทงกันแล้วสิ
ไหนกระทงยักษ์อะ
ตรงไหนก็ไม่รู้
เนี่ยไปดิวิ่งไปเลย
ไปดูทางนี้เหรอก็จะพาไปดูข้างหน้าจระเข้ซะหน่อยตัวใหญ่มากนะเพื่อนๆนะดูสิโอ้โห
เอาทั้งหางมันเลย เอาเหรอ
ข้างในนี้คือห้องประชุมเจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
เจอกระทงยักษ์หรือจระเข้ยักษ์
จระเข้ยักษ์เจอแล้ว
โอ้โหกระทงยักษ์แม่ก็เห็นแล้วอุ้ยเอาละไปพาเพื่อนๆไปดูเขากำลังเตรียมจัดงานลอยกระทงกันแล้วนะคะเพื่อนๆนะนี่ดูขาจระเข้สิใหญ่กว่าตัวน้องภพอีกอะ
เอาลึกอ่ะ
น้ำลึกเอาจะลงไปทำไมในน้ำล่ะครับจอดข้างบนลูก เดี๋ยวเราจะดูกระทงยักษ์ โหธูปเทียนก็ใหญ่โต น้องภพครับเดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนก็ได้นะ น้องภพครับมันจะสะบัดหางไหม โอ้โหดูหางยาวมาก
หนูกลัวน้ำ
ตัวอยู่ตรงนู้นไกลลิบเลยเห็นไหมตัวใหญ่มากนี่ไงพญาชาละวันนี่คือหลักกิโลของพญาชาละวัน พญาชาละวันนั่นไงครับ เจอแล้วกระทงยักษ์เข้าไปดูเลยปุ๊บ ฟึบโอ้โหใหญ่ใหญ่มากมาฮือมาบิ๊กบึ้มถ้าน้องภพขึ้นไปอยู่ข้างบนได้เลย เหมือนเป็นเวทีได้เลยครับข้างบนนั้นน่ะดูสิใหญ่มากเห็นไหม กระทงยักษ์ใหญ่
ชาละวัน ชาละวัน
นี่คือพญาชาละวันนี่คือหลักกิโล อู้ใหญ่จริงเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
อันนี้กิโลเท่าไหร่แล้วอันนี้กิโลเท่าไหร่แล้ว
กิโลศูนย์เห็นไหม
0 กิโล
0 กิโล น้ำเยอะน้ำเยอะดูดิขึ้นมาจะถึงนี่แล้วอะปกติมันลงไปนู่นนะ
ป๊าก็ดูดิ
โห
ป้าดูน้ำซึมเลย
น้ำซึมขึ้นมานี่เลยอะป๊าเอ้ยไม่ใช่เขาน่าจะลดน้ำหรือท่อน้ำลูกแหมน้ำจากบึงซึมมานี่เลยเหรอป๊าใช่เหรอไม่ใช่มั้ง
เฮ้ยแต่ไม่แน่นะแมน
เพื่อน พาเพื่อนๆไปดูดิค่อยๆขี่ไปข้างหน้า
อาจจะซึมนะ
เอ้ยจริงเหรอน้ำมันหนักเยอะอะเนาะ เยอะจนน้ำมันซึมมาบนเกาะนี่เลยเหรอตรงนี้เป็นเกาะเลยนะเนี่ยเนี่ยดูดิดูดิเป็นเกาะน้ำล้อมรอบเลยนะ
ไปก่อนแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวกลัวจระเข้ชาละวัน
ดูดิ โอ้ยถ้ามันซึมแล้วมันซุดลงไปทำไงอุ้ย
ชาละวันดิทำไมมันมีอันนั้นพันด้วย
ครับ อะไรนะ
มันโดนพันตายแล้วมั้งอะ
ชาละวันอ๋อไฟไงเขาแต่งไฟ
ไอตัวนั้นมันตาย
ไม่ตายหรอก
มันโดนมัดอะ
เขาเป็นรูปปั้น เขาเป็นรูปปั้นเห็นไหม เนี่ยเขาทำประดับไฟไว้เห็นไหมนี่ครับอุ้ยไปเข้าหมอกเข้าหมอก
มองไม่เห็นเลยอะ
ชาละวันพ่นหมอกไม่ใช่พ่นควันชาละวันพ่นหมอกหมอกไอเย็นมากเนี่ยเย็นเพื่อนๆ อุ้ยชาละวันพ่นหมอก พญาชาละวันพ่นหมอก
มันพัง
อะไรลูก
คนเลย
โอ้สวยอะเป็นหมอกควันเต็มเลย
แล้วหนูขอไปออกทางนั้นหนู
เขาพ่นควันตั้งแต่สงกรานต์หรือยังไงนี่แหละแล้วก็ทีนี้ก็ยาวมาเลย
ตั้งแต่คริสต์มาส
เป็นปีแล้ว คริสต์มาสหรือสงกรานต์นี่แหละเพื่อนๆไงก็หมอกดีกว่าเรียกว่าพ่นหมอกดีกว่าเรียกพ่นควันไม่โอเค <laughs> ชยาชาละวันพ่นหมอก
ต้องไปออกทางไหนอ๋อออกทางนี้มันจะออกง่ายเลย
ว้าว
แม่ไป
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกระทงใหญ่ อันนี้คือกระทงใหญ่น้องภพกระทงใหญ่ใช่
ทางใหญ่อะไรก็ต้องซื้อ
ก็กระทงไงลูก กระทงใหญ่เห็นไหม
แม่หมูเด้ง
เมื่อกี้กระทงยักษ์อันนี้กระทงใหญ่
หมูเด้ง
นี่ไงเจอหมูเด้งเป็นลูกของควายเอาหมูเด้งเป็นลูกควายเหรอเนี่ย
เขาเอาหมูเด้งมาทำไมเนี่ย
มาหมูเด้งหมูเด้ง
เอาก็ตอนนี้หมูเด้งกำลังดังไงลูก
แล้วก็อีกอันหนึ่ง
กำลังเป็นเน็ตไอดอลเลยอ่ะอันนี้ก็หมูเด้งอีกตัวหนึ่งนี่ก็เป็นลูกควายเผือกเหมือนกันเนี่ย
แยกล่าง
ดูสิ ใส่ผ้าไทยขี่ควายลอยกระทงลดโลกร้อนโอ้ยใช่เลย นี่ครับเขาทำป้ายแล้วน้องพบมาดูป้าย เหมือนขนไก่เลย <laughs> ดอกหญ้าแล้วไม่ใช่ขนไก่นะ
น้ำลึกกันแหละ
นี่ลึกครับลึกน้ำเยอะอ่ะอุ้ยเขาปล่อยน้ำออกมาเหรอดูดิดูดิ
ไม่รู้จะลง
อ๋อเขาทำแบบว่าให้ลอยกระทงไงเอาให้ลอยฟูฟูไปอย่างเงี้ย กระทงมันจะได้ออกไปข้างนอกไงครับ ไม่โดนปลาอัดเข้ามาเหมือนเมื่อวันนั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ที่สุโขทัยอะค่ะ
อัดติดเลยที่สุโขทัยปลาอัดติดเลยเนี่ยมันจะได้ลอยออกไป เฮ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว ลอยกระทงที่บึงสีไฟพร้อมแล้วนะคะทุกคน
ลอยเลย ลอยเลยดีกว่า
นี่เดี๋ยวที่พี่ธัญญาไปทำกระทงยักษ์มาอีกใช่ไหม ทำอีก เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาเท่าที่ได้แล้วกันไม่ต้องยักมากเอาเท่าที่หมด นี่ครับอู้สวยสวยซุ้มสวยนะ ครับ ไปนู่นแล้วนี่ไงเขาเตรียมน้ำดันแล้วไม่ต้องเอามือวัก <laughs> พอลอยปุ๊บก็ไปเลย ปุ๊บไปอย่างนี้เลย ไม่ต้องเอามือแบบสะบัดไป
แม่ถึงจะไปออกทางนี้แล้ว
เออดีๆ
เดี๋ยวน้องภพจะพาเพื่อนๆไปดูไฟฝั่งนู้นนะคะเพื่อนๆนู่นมันมีไฟติด
ไม่เล่น เหรอ
อยู่อีกเพียบเลยสวยตรงนั้นอะไฟเขาจะติดตลอดปี ไปเลย นี่แหละไปทางนี้แหละ ไปได้เลย นี่แล้วก็ขึ้นบนนู้น อันนี้คือห้องน้ำนะทุกคนอยู่มาเที่ยวบึงนี้ก็มีห้องน้ำให้ด้วย นี่ไปทางนี้ได้เลย
ไหนไฟสวยอ่ะ
ทางนู้นครับทางนู้นฝั่งนู้น
ทุกคนออกกำลังกายหน่อย
ตรงนี้ก็มีเครื่องเล่นออกกำลังกายนะอยู่ข้าง ไปพาเพื่อนไปดูไฟทางนู้นใช่น้องภพพาเดินไปเลยค่อยๆนะแม่ตามไม่ทันวันนี้เดินเพื่อตรงนี้ก็มีสนามเด็กเล่นด้วยใช่ไหมครับ อันนี้เขาเล่นอะไรกันตีหม้อ ปิดตาตีหม้อ ใช่ไหม ตีหม้อ สักอย่างเนี่ยแหละลูก
จะได้อะไรตีหม้อแล้วจะได้
ปิดเขาเรียกว่าปิดตาตีหม้อ
เหรอ
ไปเดี๋ยวเราเดินข้ามไปไกลเลยอะนะไปฝั่งนู้นเลยนะ
แล้วตีหม้อ ตีหม้อ ไม่ไปอ่ะไปละ
ไม่ไปแล้วเหรอ
ไม่ไปทางนี้ไม่ได้ไม่เอา
เฮ้ยแต่เขา อ๋อไฟอะเขาอยู่ฝั่งนู้น ใช่มันเป็น
แล้วขับรถไฟเหรอ
ใช่มันเป็นทางที่สะพานพอดีตรงนู้นอะไปเดี๋ยวพาไปตรงนู้น อันนี้คือวิวตอนกลางคืนของบึงสีไฟนะคะ ถ้าเกิดตอนงานเนี่ยตรงนี้เขาจะเปิดไฟด้วยเป็นอุโมงค์หัวใจถ้าเกิดตอนมีงานเนี่ยตรงนี้เขาก็จะเปิดไฟ ระยิบระยับสวยเลยเป็นหัวใจ แต่วันนี้ยังไม่มีงาน เขาก็ทำเป็นอุโมงค์ไว้ก่อน
ทุกคนหลบไปเดี๋ยวจะซิ่งนะสาว
อาเชิญไปเลยลูก โอ้โห ระวังด้วยครับ โอ้ตอนนี้ลอดอุโมงค์หัวใจกันมาถ้ามีงานนะเพื่อนไฟจะระยิบระยับสวยมากรอแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวให้เขาติดไฟสวยๆเดี๋ยวมาถ่ายใหม่ ตอนนี้เราไปดู ไฟฝนดาวตกฝั่งนี้กันก่อนนี้อยากให้เพื่อนมาดูไฟฝนดาวตก นี่ไง นี่ไง ไฟฝนดาวตกโอ้โหเสียงรถ นี่ไง รถดังมาก นี่คือไฟฝนดาวตก
กลัวจระเข้
ไหนอ่ะ มีจระเข้ขึ้นมาด้วยเหรอ
ถ้าหนูมาตรงนี้หนูกลัวเลยตรงนี้
อ๋อเขามีไฟฝนดาวตกอยู่ตรงนี้หน่อยๆเนี่ยตรงเนี้ยยุบยิบยุบยิบยุบยิบนี่เห็นไหม
จริงๆมันจะ
ไม่มีหรอกจระเข้อะ
จะไปแล้ว
นี่ไงฝนดาวตกเพื่อนๆ ไปโห กลางคืน นี่ตรงนี้คือบริเวณสวนสิริกิติ์นะคะบึงสีไฟอุ้ย บึงสีไฟกว้างมาก <laughs> ถ้าเดินรอบวันหนึ่งก็ขาลากอะ โอ้นี่ไงนี่ไงสวยเลยเห็นไหมเห็นไฟฝนดาวตกไหมคะ นี่วิบวิบวิบวับ วิบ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  เยอะเขาทำรอบเลยนะตรงบริเวณสวนสิริกิติ์ที่บึงสีไฟ น้องภพก็มาขี่ล่อนทั่วเลยชอบสนุกมาก <laughs> โอ้โหขี่วนรอบ เอ้ยจริงๆต้องมีน้ำพุด้วยนะ ระวังระวัง <laughs> จริงๆเขาต้องเปิดน้ำพุฟู่ฟู่ด้วยนะ
ใช่
แต่วันนี้ไม่ได้เปิดแล้วไม่มีสีแสงเลย ต้องไปดูน้ำพุที่บึงตอนนี้เขากำลังทำใหม่ละสูง40 เมตรเลยนะทุกคน
ใช
เดี๋ยว่รอดูเปิดวันแรกเดี๋ยวเรามาถ่ายให้ดูเลย
ใช่ เมื่อวานเนี่ยเสียดายมาก
แต่เดี๋ยวไปดูน้ำพุตรงมุมนู้นไหม
เออใช่
โอเคเดี๋ยวไปดูได้
เอ้ย
นี่เขาก็จะประดับไฟนะคะกลางคืน มันไม่มืดนะกลางคืนเนี่ยค่ำๆนะมาเดินได้แต่เขามีเวลาปิดประตูอยู่แหละค่ะ นี่ดูดีดูดีไฟฝนดาวตกสวยแม่ ระยิบระยับสวยมากเด็กๆก็ชอบมายามเย็นกลางคืน โอ้โหค่อยๆค่อยๆมันมากเลย ตรงนี้มีน้ำตกด้วยนะครับนี่เสียงดังซูซูซาซาเลย พามาดูดีกว่าน้ำตกซูซ่าเนี่ย
และห้ามลงบน
ไม่ต้องลงหรอกลูกเพราะว่าน้ำตกมันค่อนข้าง
โอ้จะมีฉลามขึ้นมากินนะ
มันจะมีฉลามไหม <laughs> ไม่มีไม่มีนี่ตรงนี้มีน้ำตกด้วย เนี่ยมันไม่ใช่ที่เล่นน้ำไม่ได้นะเขาเอาไว้ประดับสวยๆเฉยๆ บรรยากาศดีนะคะทุกคน ตอนคืนประดับไฟยิ่งสวยเลยเนี่ยเห็นเป็นไฟ ไม่ค่อยได้มาดูตอนคืนเนาะมีแต่ผ่านอย่างเดียว
ใช่
ไฟฝนดาวตกเนี่ยปิ๊บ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 ไฟดาวตกเนี่ย โอ้โหเบรกทันไหม ลงทรายไปแล้ว ทรายไม่กลัวกลัวขี้หมาเอาแล้วพี่ธัญญาเบรกทันไหมเนี่ย โอ้ <laughs> ตรงนี้นะคะมีสไลเดอร์ด้วย <laughs> โอ้ตรงนี้เคยเป็นอุโมงค์น้ำตอนสงกรานต์ฮะป๊าป๊าเรียกป๊าป๊าเจอตัวอะไรมีจระเข้ผุดขึ้นมาเหรอ
ร้อยสัตว์ประหลาด
รอยโอ้โหรอยสัตว์ประหลาดอีกแล้ว
ดูดิ
เอาอีกแล้วรอยสัตว์ประหลาดเพื่อนๆไหน อ๋อ อะไรเนี่ย รอยอะไรเนี่ยโอ้อนาคอนด้าหรือเปล่า แมคโครเหรออะไร รถไถ อะไรสักอย่างระวังเดี๋ยวโดนสายดูดขึ้นไม่ได้นะพี่ธัญญา
รถไหนวะพี่พล
รถอะไรก็ไม่รู้มันเป็นฟันฟันซี่ๆอย่างเงี้ย รถไถซะมั้งอ้าวไม่ใช่
ก็เนี่ยค่ะนี่รถไถเฉยๆนั้นรถ
น่าจะใช่น่าจะรถไถ หรือไม่ก็อนาคอนดา เอาไปทางนู้นกันดีกว่าปะ นี่ก็คือหาดทรายนะคะ เมื่อก่อนคนก็มาเล่นกันเยอะ แต่ตอนหลังมีแต่ขี้หมาเขาก็เลยไม่มาเล่นกัน มันแบบว่าขี้หมาเยอะเกินไป หาดทรายจำลองมีต้นมะพร้าวด้วยเป็นไงล่ะ พิจิตรก็มีหาดทรายชายทะเลนะจะบอกให้ <laughs> ชายทะเลบึงสีไฟ ที่มีต้นมะพร้าวและมีหาดทรายขี้หมาครับผม เย้ย เดี๋ยวเราจะไปดูน้ำพุ น้ำพุร้อยสีกันใช่ไหมลูกแหม อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วไหลแล้วไหลแล้ว ไหลไหมไหลไหม เบรกหลุด <laughs> ต้องเข็นขึ้นเขาอะ
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ขึ้นเขาลงห้วยเลย ไปเดี๋ยวเราจะไปดูน้ำพุฝั่งนู้นกันสักหน่อย ที่ลานหญ้าเขียวกันครับ หาอะไรน้องพบเจออะไรนะ
จระเข้ตัวจริง
จระเข้ตัวจริงๆเหรอ เป็นๆเลยเหรอ หลุดออกมาจากบ่อเหรอ จริงเปล่าไหนดูซิไหนดูซิ
ทำไมจระเข้ตัวนี้มันสีทอง
ทำไม ทองด้วย อุ้ย
ต้องยกกลับบ้านแล้ว
นายกกลับบ้านแท้ๆไหน
โอ้
โอ้โหเพื่อนๆจระเข้สีทองซะด้วย ยกกลับบ้านดีกว่า
Secret จระเข้ secret
เออ น่าจะขายได้ หลาย หลายร้อย
หลายสิบก็พอแล้ว
มันไม่คุ้มอ่ะดิ
เนี่ยดูสิ โห ทองอร่ามเลยเพื่อนๆ เจอจระเข้สีทองในดงนี้เลยอะ มันออกมาจากหลุมตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย
ตอนนั้นหนูจำได้ว่ามาเจอตัวเงินตัวทองอยู่แถวๆเนี้ย
เออ ตัวเงินตัวทองก็มี
ตัวใหญ่เกือบเท่าอันนี้
เยอะ เกือบเท่าจระเข้เลย ตัวเงินตัวทองเดี๋ยวนี้ใหญ่กว่าจระเข้แล้วนะ
การแสดงมาเยอะ
การแสดงจระเข้งับหัว เอ้ยงับมืองับมือ
เลย ไม่กัดนะมันไม่กัดหนูว่า
ดูสิโหทองอลามเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้น้องภพก็อยู่ที่หน้าน้ำพุแล้วนะครับ พาเพื่อนๆมาดูน้ำพุตรงนี้นี่ไง นี่ไงครับน้องภพนี่ไงน้ำพุสามแฉกไปเพื่อนพาเพื่อนไปดูมีหลายสีด้วยนะ นี่นี่นี่น้องภพมาดูน้ำพุดูน้ำพุหน่อย ไปไหนแล้ว พาเพื่อนดู มาพาเพื่อนดูน้ำพุเร็วเห็นไหมครับ เห็นไหมโอ้ มีหลายสีด้วยนะ มีสีเขียว สีฟ้า สีแดง สีเหลืองอะ ฟ้าเหลืองแดงใช่ไหม ชมพูด้วยใช่ไหม สีชมพู สีแดง สีม่วง สีฟ้า สีเขียว สีเหลืองด้วย อุ้ยหลายสีนะเนี่ย
ใช่หลายสี
นี่ตรงนี้เลย อันนี้จะจุดทุกวัน
ใช่
จุดเขาเรียกจุดไหมจุดน้ำพุ <laughs> จุดพลุ เออเปิดทุกวันตรงเนี้ยนะ เปิดทุกวันแต่อันใหม่นี่ยังนะต้องรอ
ใช่ อันใหม่เหมือน น่าจะอยู่บริเวณนู้น
อันใหม่น่าจะอยู่ตรงนู้น
นู้นอันนึงแล้วก็ตรงสนาม
โอ้มีตรงสนามสลานจิตอีก
สลานจิต สลานจิต
สนามจักรยานโอ้สองที่เลย
ใช่ รวมเป็นสามอะ
รวมเป็นสามอันนี้คืออันดั้งเดิมอันเก่า
อันนี้เหมือนแบบจุดกึ่งกลางอะไรประมาณนั้น
ใช่จุดกึ่งกลางเออหัวโค้งพอดีเลยเป็นไงเห็นไหมสูงไหมครับ น้ำพุสูงเลยครับ
แต่อันนั้นน่าจะสูงกว่านี้นะ
อันนั้นใช่เขาบอก 40 เมตรอะ
ใช่ 40 เมตรอ่ะ
นู่นมั้ง ถึงนั่นนะ
แต่มันสวยอ่ะ ที่เห็นอ่ะ
เขามีจังหวะด้วย8 จังหวะอะไรของเขาอะน่ะ
เออ ใช่พอจังหวะไฟ
ที่เขาทดสอบมันก่อนนะเนาะ
มันแดงลงมาเนาะเออเหมือนไฟเลยอ่ะ
มันเหมือนไฟใช่เหมือนลูกไฟปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
ใช่ เออใช่
ใช่เลย
เออ
ครับผม
ลำโพงนู้นไม่เปิดแล้วเหรอพี่ไม่เปิด เขาบอก อะไรนะ เมื่อวานนี้คือเขาทดลองเขาเพิ่งติดตั้งไง ตรงนู้นแล้วก็สลัน มีอยู่สองมีทั้งหมด3ที่อ่ะ เห็นแล้วเห็นว่าเฮ้ยมันสวยมันเป็นจังหวะ
เมื่อกี้เขามาขายฮอทดอกแดงพอดีเลยนี่ไงฮอทดอกแดง
ออโตพุต
ฮอทดอกปลาหมึกฮอทดอกแดงปลาหมึกเนี่ย
เออ ดูดิ พุตเลยเออ
เป็น octopus
เดี๋ยวดีเดี๋ยวล่วงนะเดี๋ยวล่วง
มันเหมือนดอกไม้ด้วยนะ โห
เออ
กินหนวดปลาหมึกเลยใช่ไหมครับ มันคือปลาหมึกสีแดงครับ
ดีๆนะลูกมันล่วงได้เด้อฟ้าไม่ได้เสียบ
ระวังระวังไม่ได้เสียงดูทำท่าดูทำท่า
เออ นั่นเออทะลุแล้ว
อร่อยเลยที่นี่มาที่นี่นะมีของกินเยอะมากบึงอ่ะไม่ต้องเตรียมอะไรมาหรอกเตรียมตังมาอย่างเดียว
ใช่ เติมตังค์อันนี้ก็มีให้เช่า
<laughs> เก้าอี้ด้วยใช่
มีให้เช่า
เก้าอี้ก็มีให้เช่าคือไม่ต้องเตรียมของไม่ต้องเตรียมอะไรมาเตรียมตังมาอย่างเดียวคือจบเลยแล้วลูกเนาะ มีตังมาซื้อทุกอย่างกินได้หมด เพื่อนๆแวะมาเที่ยวได้เลยนะคะบึงสีไฟดูสิหูน้ำพุอย่างสวยเป็นไงล่ะ
ใครมาถึงนะมันจะมีเก้าอี้วางเป็นจุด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 
วางไว้ให้เลย
ไม่มีคนไปถามได้เลยครับไปถามได้เลย
ไม่มีคนนั่งได้เลย นั่งได้เลยอันไหนก็ได้เขาก็มีเบอร์โทรอยู่เนี่ยให้โทรบอกเจ้าของ
ถ้าเกิดสนใจนะ ใช่น่าจะชุดละประมาณ150
ต่อคืนนั่งไปเลย
ใช่นั่งยาว
ยาว
ยาวยันเลิกอ่ะ
ยัน
แต่เดี๋ยวเขามีกฎแล้วเดี๋ยวนี้ถึง 4 ทุ่มใช่
เลิก 4 ทุ่มเนาะ ใช่เพราะว่าก็ต้องดูแลอ่ะพวกคนนะเนาะคนมากันเป็นไงอร่อยไหมครับให้พี่พลหน่อยจิ้มพี่พลสักชิ้นหนึ่งอะ
ใช่
เนี่ยฮอทดอกแดงในตำนานนี่ดูให้เพื่อนๆดูนะ ดูในถุงนี่ฮอทดอกแดง
ดูดิ
ฮอทดอกปลาหมึก
ดูจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
นี่ปลาหมึก อาปากรอเลยพี่พลนะ น้ำจิ้มเดี๋ยวไปจิ้มที่บ้านแล้วกันกินเล่นๆกันไปก่อน โอ้โห